สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเส้นทางกีฬาพาท่านผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่แหลมศอกครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับนี่คือ ประตูสู่เกาะกูดเกาะหมากนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดตราดครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะไม่ได้พาท่านผู้ชมเดินทางไปเที่ยวเกาะไหนสักเกาะครับถึงแม้ว่าจังหวัดตราดนั้นจะมีเกาะสวยๆมากมายเกาะช้างเกาะกูดเกาะ หมากนะครับ วันนี้เราจะมาดูกีฬาเรือใบกันครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ9ถึง11 พฤษภาคม ในขณะที่ผมมาบันทึกเทปเนี่ยก็มีการแข่งขันกีฬาเรือใบตราดลีกาต้าครับก็มีน้องๆนักกีฬาเรือใบจากหลายจังหวัดนะครับมาแข่งขันกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ช่วยพัฒนาทักษะฝีมือในการแข่งขันกีฬาเรือใบของเยาวชนไทย แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดตราดในตัวด้วยครับเพราะว่า ในช่วงนี้นะครับช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย ผลไม้ของจังหวัดตราดนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดระกำนะครับมีงานระกำหวานพอดีช่วงนี้ก็กำลังออกสู่ ท้องตลาดพอดีนะครับใครที่มาช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยก็จะได้ทานผลไม้ที่จังหวัดตราดกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับของจังหวัดตราดนอกจากนั้นก็มีพวกอาหารทะเลครับกะปิของแห้งมีหมดนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการแข่งขันกีฬาเรือใบตราดลีกาต้ากันนะครับแล้วก็ไปดูว่าน้องๆจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวตามผมไปชมเลยครับ สำหรับการแข่งขันเรือใบระดับนานาชาติในรายการตราดรีกาต้า 2025 มีนักกีฬาเรือใบจากทั่วทุกมุมโลกกว่า 150 คน เข้าร่วมประชันความสามารถ จัดการแข่งขันเมื่อวันที่ 9-11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ท่าเรือโอเชียนฟรอนต์ อำเภอเมืองจังหวัดตราด การแข่งขันเรือใบตราดรีกาต้า 2025 ไม่เพียงแต่เป็นการจัดการแข่งขันกีฬาเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้จังหวัดตราด ได้รับการยอมรับในเวทีโลก การจัดงานในครั้งนี้จะช่วยให้จังหวัดตราดกลายเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกีฬาทางน้ำ และการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ทั้งยังส่งเสริมให้เยาวชนในพื้นที่มีโอกาสเรียนรู้และพัฒนาในกีฬาทางทะเลอีกด้วย การแข่งขันตราดรีกาต้า 2025 จะแบ่งออกเป็นการแข่งขันเรือใบ 5 ประเภท โดยเฉพาะการแข่งขันในประเภทเยาวชน ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ต่อยอดไปสู่การเป็นนักกีฬาในระดับชาติในอนาคตได้แก่ Optimist Boy Overall Optimist Girl Overall เรือใบ ILCA 4 ILCA 6 ILCA 7 สำหรับรายชื่อนักกีฬาที่ได้รางวัลชนะเลิศในแต่ละประเภทก็มีดังนี้ ประเภท Optimist Boy Overall Gold รางวัลชนะเลิศได้แก่เด็กชายสรวิทย์นาคสุข ประเภท Optimist Girl Overall Gold รางวัลชนะเลิศเป็นของเด็กหญิงสุรภาม่วงงาม มากันที่เรือใหญ่กันบ้างครับ ประเภทเรือใบ ILCA 4 รางวัลชนะเลิศเป็นของน้องเชนชนาทิพย์ทองกล่ำนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย ในประเภท ILCA 6 รางวัลชนะเลิศเป็นของน้องภูมิธนพัฒน์สิริเจริญ นักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย และในประเภทเรือที่ใหญ่ที่สุดก็คือประเภท ILCA 7 รางวัลชนะเลิศเป็นของนักเรียนนายเรือวรวงศ์ราชรัตนารักษ์
ผมเล่นเรือใบประเภท ILCA 4ครับ เป็นครั้งที่2ครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วไปแข่งที่หาดบานชื่นมาครับ ที่นี่ครับเป็นลมที่แบบไม่มีคลื่นแล้วครับผม แล้วก็กระแสน้ำมีครับ ก็แรงอยู่ครับ แล้วก็ลมเป็นลูกๆต้องเข้าลูกอย่างเดียวเลยครับ ถ้าตรงไหนไม่มีลมก็ไม่มีเลยครับ
ลมเบาค่ะ
ลำบาก
มันมาเป็นลูกๆอ่ะ ก็เหมือนที่จันทร์
อ่า อ่า
แต่ว่ามันแรงเป็นลูกๆ บางลูกก็แรงมากอ่ะ หนูล่มไปเลยเขาสตาร์ทรวมทุกประเภทเลยอะแล้วแบบหนูโดนบัง แบบหนูโดน <laughs> ลุงเขาบังหนูออกสตาร์ทไม่ได้เลย ก็มันใหญ่กว่าค่ะ การทรงตัวก็ยากนิดนึงค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
กลับมาเล่นเรือเดี่ยวอีกครั้งก็ความรู้สึกมันก็คนละ feel กันครับเหมือนแบบเราต้องแบบทำงานด้วยตัวเองหมดเลยครับส่วนของเรือคู่ครับมันจะต่างกันตรงที่ว่าแบบเรือเดี่ยวเราทำงานคนเดียวเรือคู่มันต้องทำงานเป็นคู่ครับมันต้องใช้ความเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ความแบบเข้าใจกันแล้วก็จังหวะเวลาครับส่วนเรือเดี่ยวเราก็เหมือนแบบว่าเราก็เป็นคน control ทุกอย่างเองหมดเลยทุกอย่างขึ้นกับตัวเราครับก็จะไปทางไหนก็อยู่ที่ตัวเราแล้วครับทะเลค่อนข้างที่จะลมเบามากๆครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยก็เหมือนเป็นอุปสรรคต่อการเล่นเรือใบด้วยครับ ตอนนี้แต้มนำอยู่ที่1ครับตามนำที่1 2 1แต้มครับก็ฝากแฟนๆนะครับร่วมเชียร์กีฬาเรือใบด้วยครับขอบคุณครับ
ก็สนุกดีค่ะเมื่อวานก็ลมค่อนข้างที่จะดี แต่วันนี้เบามาก ลมก็คล้ายๆกับที่สัตหีบแล้วก็ไม่ค่อยมีกระแสน้ำ ก็สถานที่ดีค่ะใช่แล้วก็เพื่อนเยอะดีค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถของนักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่ ที่ได้มีโอกาสมาทำการแข่งขันกันในท้องทะเลจังหวัดตราด ก็หวังว่าในอนาคตการแข่งขันรายการนี้จะได้จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพราะนอกจากจะเป็นการพัฒนาวงการกีฬาเรือใบแล้วยังมีส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้แก่ชุมชนท้องถิ่นอีกด้วย ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงต่อไปพบกับกีฬาเทเบิลเทนนิสครับ
ค่ะทุกท่านวันนี้เราจะมาเสนอวิธีการรับมือเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะคะ เราต้องเตรียมชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน เช่น น้ำและอาหารแห้ง รู้จักป้องกันตัวฝึกอพยพ แผ่นดินไหวทุกคนคะตอนนี้แผ่นดินไหวค่ะ ให้รีบหลบไปยังใต้โต๊ะกันนะคะ เฮ้ยเกิดอะไรอ่ะ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวตั้งสติ แล้วออกไปยังอาคารที่โล่งแจ้งแต่หากสั่นมาก ให้หลบไปในที่ปลอดภัยก่อนนะคะฟังประกาศอย่างใกล้ชิด แล้วเฝ้ารออัลเตอร์ช็อคภายใน 72 ชั่วโมงแรกค่ะ และยังต้องเฝ้าระวังภัยพิบัติที่อาจจะตามมาด้วยนะคะ เช่น ไฟไหม้ที่อาจจะเกิดจากท่อแก๊สระเบิดค่ะ หรือไฟลามอาลันวงศา แล้วก็ยังมีน้ำท่วมที่อาจจะเกิดจากระบบของน้ำค่ะ ทุกคนค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ
อัปเดตทุกเรื่องราว เกาะติดทุกสถานการณ์กับ NBT ติดตาม NBT ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok และ X แค่กดติดตามก็ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ NBT ที่เดียวครบทุกเรื่องราว ทุกที่ทุกเวลา กดติดตาม NBT แล้วมาเชื่อมต่อทุกความเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน
สำหรับรายการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสเยาวชน ในรายการ WTT Youth และ Youth Star Contender 2025 Present by Thai Oil ที่เพิ่งจบไปนะครับ ทำการแข่งขันที่ ไอซ์แลนด์ฮอลล์ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์กรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีนักกีฬาเยาวชนไทยหลายคนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ มีทั้งรุ่น 11 ปีที่ได้รางวัลจากน้องต้องใจเด็กหญิงบุญญาพรมีแก้ว ได้รางวัลรองอันดับหนึ่งจากประเภทหญิงเดี่ยว แล้วก็มีน้องหมิงเด็กชายปณวิทย์ เศรษฐธีรกิจ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จากประเภทชายเดี่ยว ส่วนในรุ่น 15 ปีก็ได้แชมป์คู่ผสมจากน้องพลอยกุลพัฒน์วิจิตรวิริยกุล และน้องนอตันทิติพัฒน์ปรีชายาน และนอกจากนั้นก็ยังมีรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ในประเภทหญิงคู่ ก็เป็นการจับคู่กันของน้องพลอยกุลพัฒน์ กับน้องชิสาคชมิตรอีกด้วย มากันที่รุ่นโตที่สุดครับรุ่น 19 ปี ไทยได้แชมป์จากหญิงคู่ประเภทหญิงคู่นะครับก็เป็นคู่ของน้องไอซ์และน้องผิงผิง น้องไอซ์พัสราพรวงละครคนนี้ก็รู้จักกันดีครับเคยมาออกรายการเส้นทางกีฬากันแล้ว ส่วนน้องผิงผิงวิราการทายาพิทักษ์ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสุดยอดนักกีฬาเยาวชนหญิง ทั้งคู่ครับน้องผิงผิงและน้องไอซ์เนี่ยจับมือกันเอาชนะนักกีฬาจากอินเดียในรอบชิงชนะเลิศ คว้าแชมป์ได้สำเร็จ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจของเยาวชนไทยเลยนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยสัมภาษณ์ทำความรู้จักกับน้องผิงผิงวิราการทายาพิทักษ์ นักกีฬาเทเบิลเทนนิสเยาวชนหญิงคนเก่งกันครับ เพราะว่าเธอเพิ่งจะคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวจากการแข่งขันที่ประเทศอินโดนีเซียก่อนมาทำการแข่งขัน WTT นี้นะครับ พอได้แชมป์หญิงเดี่ยวที่อินโดนีเซียแล้ว ก็สามารถมาลงแข่งขันในประเภทหญิงคู่ร่วมกับน้องไอซ์และคว้าแชมป์ในรายการ WTT Youth Star ได้อีกด้วยไปทำความรู้จักกับเธอกันเลยครับปัจจุบันอายุ
19แล้วค่ะ
19 แล้วเหรอแล้วก็จบเพิ่งจบม .6 กำลังจะต่อปริญญาตรี
ใช่ ค่ะ
เล็งที่ไหนไว้
จุฬาค่ะ
จุฬาอยากเรียนคณะอะไรอ่ะ
บัญชี
บัญชีโอ้โหบัญชีนี่หนักนะ ก็ถ้าวันหนึ่งเบื่อเล่นปิงปองแล้วก็ไปเป็นนักบัญชี
ค่ะ
ในครอบครัวมีใครเป็นนักบัญชี
แม่ทำงานบัญชี
อ๋อ มีคุณแม่เป็น น่าจะเป็นอาจารย์ได้ด้วยนะแล้วในครอบครัวมีใครเป็นนักปิงปอง
พี่ชาย
อ๋อพี่ชายเหรอแล้วพี่ชายเล่นเขาถึงเล่นระดับไหนอ่ะ
ครับก็เป็นเยาวชนค่ะแต่ว่ารุ่น15รุ่น18 เมื่อก่อน
ตอนนี้เขาเลิกไปแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นโค้ชค่ะ
อ๋อเป็นโค้ชโอเคแล้วก็เรียนที่ บดินทร์สมุทรปราการ
ใช่
เรียนตั้งแต่ม.1 เลยปะ
ม.4
ม.4 อ้าวแล้วตอนม.ต้นเรียนที่ไหน
เรียนเซนต์โยเซฟบางนา
อ๋อพี่มานะแล้วทำไมถึงเปลี่ยนไปอยู่
เพราะว่าเหมือนตอนนั้นหนูติดทีมชาติชุดใหญ่ค่ะแล้วก็เหมือนแบบมันจะต้องมีไปแข่งเยอะ
เล่นปิงปองครั้งแรกอายุเท่าไหร่
6 ขวบ
6 ขวบเนาะใครเป็นคนชวนเล่น
หนูเห็นพี่ชายเล่นใช่
พี่ชาย ก็เลยเล่นตามเลย
ใช่
เล่นมาตั้งแต่6 ขวบมาติดทีมชาติครั้งแรกตอนอายุ
ถ้าติดเยาวชนก็รุ่น11
อ๋อ 11 ปีเลย
อายุ 11
ครั้งแรกที่ได้แชมป์ได้เหรียญในนามทีมชาตินี่จำได้ไหมรายการไหนที่ไหนยังไง
ถ้าแชมป์ก็เป็นโฮปค่ะตอนหนูอายุ12ได้แชมป์โฮปเอเชีย
โอ้ ที่ประเทศไหนประเทศไทย
แข่งที่ไทยค่ะ
อ๋อที่ไทยแล้วก็ การไปได้เหรียญต่างประเทศครั้งแรกนี่ไปที่ประเทศไหน จำได้ไหม
โห
เราช่วยความจำกันหน่อย
ครั้งแรก
เอาเท่าที่นึกออกก็ได้
น่าจะ จอร์แดน
โอ้จอร์แดนเลยนะครับผมเป็นไงบ้างดีใจไหมตอนนั้น
ก็ดีใจได้ WTT ได้ที่3
กับรายการไหนที่เรารู้สึกภูมิใจปลื้มใจในตัวเองมากที่สุด
น่าจะรายการล่าสุดค่ะ
ที่สิงคโปร์ที่อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
นี่ครับก็ไปได้2 ทองได้1 ทองแดงที่อินโดนีเซียมานะครับทั้งเดี่ยวทั้งทีมแล้วก็คู่ก็ได้ทองแดงมาด้วยใช่ไหมครับ นักกีฬาที่เราชื่นชอบรุ่นพี่ที่เราชื่นชอบ
พี่แป๋วนันทนาคำมูล
เคยเจอกับแกแล้ว
ใช่
แกได้แนะนำได้พูดคุยอะไรกับเราบ้างไหม
ก็แนะนำวิธีการตีเยอะค่ะ
การแบ่งเวลาการเรียนกับการเล่นกีฬาของเราเราแบ่งยังไงเพราะเดินทางบ่อยมาก
ใช่ก็หนูก็จะแบบว่า พยายามทำการบ้านให้มันแบบเสร็จเป็นวันๆไปเลยใช่แล้วก็ถ้าเวลาหนูไปแข่งเพื่อนก็จะเหมือนช่วยหนูตามงานให้แบบว่าช่วยส่งงานให้เวลาหนูกลับบ้านหนูก็ตามงาน
นอกจากกีฬาเทเบิลเทนนิส เรายังมีชื่นชอบกีฬาอะไรอีก ชอบดูกีฬาชนิดไหน
ชอบแบดค่ะ
ชอบแบดมินตันเหรอแล้วเคยเป็นนักแบดมินตันไหม
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยเลยนักแบดมินตันที่เราชอบคือ
อืม
ไม่มี
วิว
อ๋อพี่วิววิวกุลวุฒิ โอเคก็เป็น เจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกด้วยนะครับ ในอนาคตเราตั้งเป้าของตัวเองไว้ที่จุดไหนในการเป็นนักกีฬา
หนูก็อยากไปแข่งโอลิมปิกสักครั้งค่ะ
มันน่าจะได้นะเพราะว่าตอนนี้วงการเทเบิลเทนนิสบ้านเราเนี่ยก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมเองผู้ฝึกสอนแล้วก็มีผู้เล่นเก่งๆมากมายนะครับการแข่งขันในประเทศก็เข้มข้นก็ทำให้เด็กเนี่ยเก่งมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วนะก็19แล้วแล้วก็ น้องๆที่อยู่ในสมาคมก็ดีในทีมก็ดีเนี่ยเรา มีคำแนะนำอะไรให้เขาหรือว่าเขาชอบมาถามอะไรเรา มีไหม
ก็ส่วนมากก็ถามพวกเรื่องแบ่งเวลามากกว่า
เรียนใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้อยู่กับสโมสร
อยู่กับเซ็นทรัล
เซนทรัล เราอยู่กับเซนทรัลมานานหรือยัง
เพิ่งย้ายเข้ามา ปีนี้น่าจะปีที่2ค่ะ
อ๋อปีที่2แล้วก็โอเคก็สักพักหนึ่งแล้วนะ
ใช่
เป็นไงบ้างบรรยากาศในทีมสโมสรเซ็นทรัลอบอุ่นน่ารักสนุกสนานยังไงบ้าง
ก็อบอุ่นดีค่ะแล้วก็มีแบบเพื่อนเยอะมีเพื่อนอยู่เยอะค่ะ
นะเพราะว่าในสโมสรกีฬาเซ็นทรัลก็มีนักกีฬาเก่งๆหลายๆคนนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนที่ดีด้วยสุดท้ายนี้เราอยากจะขอบคุณใครที่ทำให้เรามาจนถึงวันนี้
ขอบคุณสมาคมเทเบิลเทนนิส เพราะว่าให้โอกาสหนูได้ไปแข่งหลายๆที่แล้วก็ support จัดแคมป์ให้ซ้อมอะไร แล้วก็ขอบคุณสโมสรกีฬาเซ็นทรัลค่ะให้เงินเดือนแล้วก็มีโค้ชแบบคอยให้คำแนะนำค่ะ
โอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเยาวชนคนเก่งนะครับตอนนี้ก็กำลังจะไม่ใช่เยาวชนแล้ว กำลังจะเป็นรุ่นประชาชนแล้วนะครับก็ขออวยพรขอเป็นกำลังใจนะครับให้น้องผิงผิงเนี่ยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป้าหมายในการเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยที่ว่าถ้าตั้งใจดีๆก็ทำได้แบบพี่ทิพย์พี่บัวพี่หญิงนะครับก็สู้ๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องผิงผิงนะครับมุ่งมั่นตั้งใจทำผลงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วยนะครับมากันที่คู่ชายหญิงมากความสามารถ อนาคตของวงการปิงปองไทยอย่างน้องพลอยและน้องนอตันกันบ้างครับ รายการนี้ก็สามารถจับคู่และคว้าแชมป์มาให้ประเทศไทยได้อย่างสุดยอด ไปพูดคุยกับน้องนอตันทิติพัฒน์และน้องพลอยกุลพัฒน์กันเลยครับ
หลายแมตช์นะครับประมาณ 4-5
พูดประมาณกี่แมตช์แล้ว
4-5แมตช์
แมตช์ได้ก็จุดเด่นก็แบ็คแฮนด์ลูกหนักหมุนมากลงบ่อยครับ แล้วก็ตัดหนักครับ
อ๋อ แล้วก็ตีลูกเวอร์ๆค่ะ <laughs> แบบตีแรงดี เดี๋ยวมีไปกาตาร์ค่ะ ไปแข่ง
ไปแข่งคู่กันครับก็ฝากทุกคนเชียร์พวกผมด้วยนะ
ค่ะก็ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ คู่ผสมแล้วก็เดี่ยวที่กำลังจะมีแข่งเร็วๆนี้ค่ะ
น้องพลอยไปอยู่ออสเตรียมาเป็นไงบ้างชีวิต
ใช่ ก็ช่วงแรกๆก็คิดถึงบ้านค่ะ เพราะว่าไม่เคยไปนานขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าอยู่ไปก็สนุกดีค่ะ
การอากาศเป็นไงบ้างอากาศ
หนาวหนาวมากเลยค่ะ แต่ว่าช่วงก่อนที่จะกลับก็เริ่มที่จะเป็นฤดูร้อนแล้วค่ะ
เวลาอากาศหนาวนะเวลาเราเข้าไปแข่งเนี่ยยิมเขาอุ่นไหม
อุ่นค่ะเขามีฮีเตอร์ค่ะ
แต่ที่พักเป็นไงบ้างพักที่ไหน
ก็ พัก คล้ายๆเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ประมาณนั้น
อพาร์ตเมนต์แล้วก็อยู่คู่กับพี่ไอซ์
ใช่ค่ะอยู่กับพี่หญิงแล้วก็พี่ไอซ์ค่ะ
อ๋ออยู่กัน3คนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องอาหารล่ะ
อาหารก็บางครั้งก็ทำเองบ้างค่ะ แล้วก็บางครั้งก็ มีโค้ชทีมโค้ชพาไปเลี้ยงค่ะ
อาหารที่นั่นเขาอร่อยไหมเป็นยังไงแบบไหน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแบบว่าเค็มๆจืดๆไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเท่าไหร่ที่แบบว่ารสชาติมันหลากหลาย
แล้วเวลาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเมนูไทยอย่างแรกที่แบบรู้สึกอยากกินมากเลยเนี่ยคือ
หมูกรอบค่ะ
หมูกรอบอ่ะแล้วได้ทำกินไหมหมูกรอบ
ไม่ได้ทำเลยค่ะเพราะว่าแบบ
ไม่มีเวลา
วัตถุดิบมันใช่มันหายาก
หายาก แล้วอาหารไทยเมนูไทยๆที่แบบเราทำง่ายๆหาวัตถุดิบได้เนี่ยเราทำอะไร
จริงๆก็มีทำพวกหมูทอดอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะแต่ว่าที่นู่นเขามีซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียก็เลยแบบได้ไปซื้อมาทานบ้าง
ใครเป็นคนสอนทำอาหาร
ทำเองค่ะดู YouTube
YouTube โอ้โหนี่เป็นไงแม่เชฟ YouTube <laughs> แล้วรูปแบบการแข่งที่นั่นมันเป็นยังไงเนี่ยลองอธิบายให้แบบคนที่ไม่เคยรู้เรื่องมาฟังครับ
ทาง ที่นู่นเขาก็จะเป็นแบบว่าบอลสไตล์แบบช้าๆหมุนๆนะคะที่ไทยก็จะเป็นแบบเร็วๆอะไรเงี้ย
เขาเล่นกันช้า
ใช่ค่ะช้าแต่ว่าแบบลูกแบบมีคุณภาพอะค่ะหมุน
แล้วก็เราลงแข่งในประเภทไหนนี่อยู่กับสโมสรลิน
ลินส์ค่ะ
เราได้เข้าแข่งขันในประเภทไหนบ้างยังไงบ้าง
ก็แข่งเป็นทีมเลยค่ะแต่ว่าในทีมนั้นมันจะเป็นแข่งเดี่ยวแล้วก็แข่งคู่ค่ะ
และอายุนักกีฬาที่อยู่ในทีมเราล่ะ
โอ้ก็ยังเด็กๆกันอยู่เลยค่ะก็
อ๋อเป็นรุ่นเยาวชน
ใช่ค่ะแต่ว่าลงแข่งในรุ่นทั่วไป
อ๋อก็คือว่าเราก็ไปเจอคนที่โตกว่าด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างฝีไม้ลายมือของนักกีฬาในลีกที่ออสเตรเลีย
ค่ะแต่ละคนก็มีฝีมือที่ค่อนข้างดีเลยค่ะบางคนก็มาจาก เป็นทีมชาติในของประเทศนั้น
มีนักกีฬาเอเชียไปเล่นที่นั่นเยอะไหม
เยอะมากเลยค่ะ
มีประเทศโอ้โหเยอะเลยเหรอมีประเทศอะไรบ้างที่เก่ง
เยอะเลยค่ะ มีอียิปต์มีจีนมีญี่ปุ่นอะไรอะค่ะ
ๆโอ้อียิปต์เก่งเหรอ
เก่งค่ะเก่งเขาเป็นทีมชาติค่ะอียิปต์
โอ้ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ในการแข่งขันครั้งต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์อีกหนึ่งเยาวชนคนเก่งในรุ่น 13 ปี เด็กหญิงณดาอุ่นจิต ก็ถือว่างานนี้น้องณดาก็ได้ประสบการณ์จากรายการนี้ไปไม่น้อยเลย ไปทำความรู้จักกับน้องณดากันครับ น้องณดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงชื่อ
จิตรดาอุ่นจิตค่ะ
จินดาอุ่นจิตตอนนี้อยู่ม.
ม.1 ขึ้นม.2 แล้วค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนจินดามณีค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุ 13 แล้วค่ะ
3 ปีเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาตินะครับแล้วก็เล่นกีฬาปิงปองมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
มาตั้งแต่อายุ 6 ขวบแล้วค่ะ
6 ขวบอ๋อใครเป็นคนชวนเล่นปิงปอง
ตอนนั้นหนูไปร้านอุปกรณ์ปิงปองกับพ่อค่ะ แล้วพ่อก็ถามว่าอยากเล่นไหม หนูก็เลยบอกว่าอยากค่ะ อยากลอง แล้วก็พอเล่นได้สักพักก็ติดใจค่ะ
กีฬาปิงปองมันสนุกตรงไหน
มันสนุกที่ว่าได้ออกกำลังกายได้พบเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ได้ไปแข่งขันค่ะทำให้หนูได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ
แล้วซ้อมหนักไหมเดินทางไปแข่งเยอะไหม
ก็ซ้อมหนักค่ะ แล้วก็เดินทางไปแข่งเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อแล้วเราแบ่งเวลาการซ้อมการแข่งขันกับการเรียนยังไง
ก็ เริ่มแรกหนูก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปเรียนค่ะ เรียนเสร็จหนูก็ไปซ้อมเพิ่มค่ะ แล้วก็ ไปซ้อมค่ะ แล้วก็ พอซ้อมเสร็จหนูก็ไปตีเกมต่อถึง4 ทุ่มค่ะ
เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยแต่ก็สนุกดีค่ะ
วันหนึ่ง อ๋อเหนื่อยแล้วก็สนุกดีแล้ววิชาเรียนที่เราชอบเราชอบวิชาอะไร
วิชาพละกับศิลปะค่ะ
โอเคสมก็เป็นนักกีฬานะครับชอบพละแล้วทำไมถึงชอบศิลปะชอบวาดรูปอย่างนี้เหรอ
ชอบวาดรูปค่ะ มันจะทำให้หนู ได้ผ่อนคลายค่ะ
อืมโค้ชสอนปิงปองคนแรกคือโค้ช
โค้ชป๊อกค่ะ
ป๊อกตอนนี้ก็ ยังสอนเราอยู่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โอเคแล้วก็สิ่งที่โค้ชป๊อกถ่ายทอดให้เราอ่ะเขาเน้นเราตรงจุดไหน
เน้นโฟร์แฮนด์ค่ะ
จุดเด่นในการเล่นของเราก็คือโฟร์แฮนด์ใช่ไหม
แบ็คแฮนด์ค่ะ
แบ็คแฮนด์ ก็คือว่าด้วยความที่แบ็คแฮนด์เนี่ยดีแล้วแต่โฟร์แฮนด์ก็ต้องซ้อมเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทำได้ดีขึ้นยัง
ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นค่ะ แต่ก็ยังไม่ดีพอค่ะ
ไม้ของเรายางอ่ะเป็นยางเรียบหรือยางเม็ด
ด้านโฟร์ยังเรียบค่ะ แล้วก็เม็ดด้านแบ็กก็ เม็ดค่ะ เม็ดยาว
อ๋อแสดงว่าเราถนัด เล่นไม้ยางไม้เม็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ใครเป็นคนสอนเทคนิคก็คือโค้ชป๊อก ใช่ไหม
โค้ชป๊อกสอนโฟร์ค่ะ ส่วนเม็ดหนูซ้อมเองค่ะ แล้วก็ซ้อมที่ยิมเพิ่มด้วย
ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ยิมไหน
ซ้อมอยู่ที่ยิมภาคภูมิอะคาเดมี่ค่ะ
อ๋ออยู่กับพี่บอล
ใช่ค่ะ
เป็นลูกศิษย์พี่บอลภาคภูมิสงวนศิลป์นี่คนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องของพี่พลอย
ใช่ค่ะ
<laughs> นักกีฬาทีมชาติรุ่นพี่ที่เราชื่นชอบเราชอบใคร
ชอบ พี่บอลค่ะ
ชอบพี่บอลก็ <laughs> กลัวพี่บอลไม่ให้เข้ายิมเหรอ
เปล่าค่ะ
<laughs> พี่บอลเก่งตรงไหน
เก่งคือเขา topspin ดี แล้วก็แบ็คแฮนด์แรงค่ะ เสิร์ฟดีเลย
นักกีฬาต่างประเทศที่น้องนาดาชื่นชอบ
มานิก้าบาตาค่ะ
เขาเก่งตรงไหน
เขาเก่งเรื่องเม็ดค่ะ แล้วก็ มีการตีหลากหลายตีดีค่ะ
น้องนาดานี่ติดทีมชาติครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ตอนอายุ10 ขวบค่ะ
10 ขวบ แมตช์การแข่งขันที่เราแบบว่าภูมิใจในตัวเองที่สุด
แมตช์ WDT ปี 22 ค่ะ หนูได้ที่2
ที่ไหนประเทศอะไร
ที่แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ
อ๋อที่นี่เลยนะอ๋อ WTT อ๋อก็คือสนามนี้แหละ
ที่นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
สถานที่นี้แล้วปีนี้ตั้งเป้ายังไง
ตั้งเป้า ว่า หนู จะเอาแมตช์ NBT ค่ะ คือ 15 ปีให้ติดรางวัล แล้วก็เข้ารอบลึกค่ะ อยากขอบคุณคุณพ่อที่ทำให้หนูที่ซ้อมเพิ่มให้หนูทำให้หนูมาถึง แบบมาประสบการณ์ความสำเร็จได้ค่ะ แล้วอยากขอบคุณโค้ชอยากขอบคุณเพื่อนๆที่ สอนหนูแล้วก็ให้คำแนะนำหนูค่ะ
ขอบคุณครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาเยาวชนนะครับที่ น่าจับตามองแล้วก็อยากจะให้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับน้องนาดาด้วย เพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่กำลังทำงานหนักในการเป็นนักกีฬาแล้วก็เรียนหนังสือด้วยนะครับ ก็ ในอนาคตอยากจะไปเล่นลีกแบบต่างประเทศอะไรอย่างนี้ไหม
อยากค่ะ
เหรออยากไปอยู่ประเทศ ออสเตรียป่ะ
ออสเตรีย
มีทีมที่เราชื่นชอบไหม
ก็น่าจะทีมอินเดียนะ
ทีมอินเดีย
หนูชอบอินเดีย
อ๋อชอบอินเดียเหรอ
ชอบการตีเม็ดของเขา
อ๋อแล้วมีเพื่อนเป็นชาวอินเดียเยอะไหม
มีเยอะค่ะ
อ๋อนะครับชอบสไตล์ของอินเดียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักกีฬาไทยสไตล์อินเดียจะเป็นยังไง แล้วก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องนาดา ขยันฝึกซ้อมแล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปได้ไปโอลิมปิกด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รายการ WTT นะครับก็ถือว่าเป็นการรวมสุดยอดนักปิงปองเยาวชนจากทั่วโลก เราได้มีโอกาสเห็นฝีไม้ลายมือของเด็กหลายๆคน และในวันนี้ก็ได้รับโอกาสสัมภาษณ์แชมป์หญิงเดี่ยวในรุ่น 13 ปีจากประเทศออสเตรเลียด้วยครับ ก็คือน้องอาลิเซียนั่นเอง เธอให้สัมภาษณ์ว่า ดีใจมากที่ได้มาเมืองไทยครั้งแรกมาแข่งขันกีฬาปิงปอง และสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จ เธอชอบเมืองไทย ชอบคนไทย และที่สำคัญ เธอได้ลองทานอาหารไทยหลาย ๆ อย่าง และที่ชอบมากที่สุดก็คือข้าวเหนียวมะม่วงซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เธอรู้สึกว่าอร่อยมาก ชอบข้าวเหนียวมะม่วงมาก ในอนาคต หากมีโอกาส เธอจะต้องกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอน How about this your first time in Thailand?
Yes.
How about Thailand? How about
I really like the fruit here. It's really sweet.
Thai food?
Does the mango sticky rice count?
Mango stick
Yeah.
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับ อย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคน ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ